ชุดอาชีพ Digital Video Professionals Digital Video Professionals ทำหน้าที่เกี่ยวกับกระบวนการสร้างสรรค์ และผลิตสื่อที่เป็นข้อมูลภาพและเสียง เช่น คลิปวิดีโอ รายการโทรทัศน์ ภาพยนตร์ ตั้งแต่ขั้นตอนก่อนการผลิต การผลิต และขั้นตอนหลังการผลิต ประกอบไปด้วย ห้า อาชีพย่อยที่สามารถทำได้ ได้แก่ Screenplay Writer and Storyteller การสร้างรายการโทรทัศน์สักรายการ ภาพยนตร์สักเรื่องหนึ่ง มีขั้นตอนมากมายหลายกระบวนการ แต่ทุกสิ่งเริ่มต้นที่การมีบทที่ดี ดังนั้น Screenplay Writer หรือ Storyteller จึงเป็นผู้ริเริ่มสร้างสรรค์เรื่องราวในความคิด ให้ออกมาเป็นรูปร่าง เพื่อสร้างความเข้าใจที่ตรงกันระหว่างผู้ผลิต เพื่อสร้างและนำเสนอให้ผู้ชม Director องค์ประกอบในการสร้างสื่อวิดีทัศน์ หรือภาพยนตร์มีหลายอย่าง เพื่อให้งานบรรลุจุดประสงค์ Director จึงมีหน้าที่ดูภาพรวมของการผลิตทั้งการแสดง ภาพ และเสียง รวมถึงความเรียบร้อยของทีมงานในแต่ละบทบาทหน้าที่ และสามารถดำเนินการถ่ายทำตั้งแต่ต้นจนจบได้อย่างราบรื่น Cameraman การถ่ายทอดภาพให้ออกมาสวย สมจริง และตรงตามจุดประสงค์เป็นเรื่องยาก Cameraman เป็นผู้ที่มีความรู้เรื่องการถ่ายภาพเป็นอย่างดี รู้จักการวางองค์ประกอบของภาพให้สวยงาม และสื่อความหมาย รู้จักมุมกล้อง และวิธีการเคลื่อนกล้องทุกรูปแบบ เพื่อสื่อภาพในแต่ละมุมมองให้ออกมาดีที่สุด Video and Audio Editor การจะทำให้ผู้คนสนใจสื่อวิดีโอสักอันในหลายพันชิ้นงาน จำเป็นต้องอาศัยความชำนาญของ Video and Audio Editor ซึ่งเป็นผู้กำหนดจังหวะของทุกองค์ประกอบในแต่ละฉาก ให้มีความเหมาะสม และร้อยเรียงเป็นภาพรวมของสื่อวิดีโอ พร้อมการเลือกใช้เสียงดนตรีเพื่อประกอบสื่อ ให้สื่อนั้นมีความน่าสนใจมากขึ้น Special Effect Designer Special Effect เป็นการเนรมิตภาพและเสียงขึ้นมาตามบทบาทและจินตนาการ โดยเฉพาะในภาพยนตร์ เพื่อสร้างความสมจริงแก่หนังในบางประเภทที่ไม่สามารถถ่ายทำได้จริง เช่น ภาพยนตร์แฟนตาซี ซูเปอร์ฮีโร่ ด้วยเทคโนโลยีต่างๆ ที่มีอยู่ในปัจจุบัน Digital Video Professionals จึงเป็นกลุ่มอาชีพที่มีบทบาทในการสร้างสื่อในรูปแบบวิดีทัศน์ และภาพยนตร์ โดยทุกตำแหน่งมีความสำคัญ และจำเป็นต้องทำงานร่วมกันเป็นทีม เพื่อการสร้างสรรค์สื่อในรูปแบบดิจิทัลวิดีโอได้อย่างมีคุณภาพ